อันนี้คือบริเวณวัดวาอารามทางบ้านเต่างอย อันนี้ก็คือพระธาตุบ้านเต่างอย อันนี้พระธาตุสวยงามบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย บริเวณวัดวาอารามเพิ่นล่ะนี่ ตอนเช้ามื้อนี้ตะเว็นกำลังขึ้นนะผม ผู้ข้ามาตอนเช้าแล้วอยู่ในวัดบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยล่ะนี่ อันนี้ก็เป็นพระได้ พระยืน พระยืนได้ พระประทานพร พระใหญ่นะ พระใหญ่อยู่ในวัดบ้านเต่างอยล่ะ พุ้นก็เป็นเฮือสุวรรณหงส์นะ ด้านหลัง ด้านหลัง เลี้ยวไปก็เป็นเฮือสุวรรณหงส์นะผม บ่แม่นเฮือสุวรรณหงส์ ว่าผิด ว่าผิด เฮือพญาครุฑเนาะ ว่าผิดเลย
เฮือพญาครุฑได้ บ่แม่นเฮือสุวรรณหงส์ ปกติเขาเจ้าจะเอิ้นว่าเฮือสุวรรณหงส์ มื้อนี้บ่แม่นได้ เฮือพญาครุฑบ้านเต่างอยนะ จึ่งขึ่ง บักใหญ่ บักใหญ่ เฮือพญาครุฑก็สร้างแปลงโดยหญ้าคาเลย เจ้าหญ้าคานะมาเฮ็ดเฮือพญาครุฑ เฮือพญาครุฑบ้านเต่างอย แล้วก็โป่งห้อง มีครบวงจรหมดนะ ระฆัง อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะ โบสถ์สวยงามเลย มีพระยืน เบียดกันกดอยู่ซ้าย ข้างซ้าย งามแล้ว วัดวาอารามของจังหวัดเต่างอย นี่คือศาลาไป ศาลาวัด ศาลาวัด นี่ก็คือเป็นพระธาตุเพิ่น พระธาตุสวยงาม วัดบ้านเต่างอย พระธาตุสวยงามเลย เพราะว่าเป็นวัดเปิดเนาะ ใครจะเข้ามาชมมาเที่ยวก็ได้ วัดครับ ไปให้เป็นรูปยักษ์ไปพุ้น ใต้พระธาตุเพิ่น รูปยักษ์ คือครึ่งนะ เจ้าปั้นไว้ ที่นี่ก็กำลังขึ้นนะพุ้น มีความทุกวัน มีวัดมาด้วย พามาเบิ่งวัดวาอารามบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย เช้าแล้วก็มาตอนเช้า มาตอนเช้า นี่ก็เป็นด้านในของพระธาตุเพิ่นเด้ ด้านในของพระธาตุ เดี๋ยวเข้าไป พระเจ้าบ่ได้เข้าไป แต่ว่ายิงกล้องไปข้างใน ว่าไง ไปที่มาขอพรก็มาได้ข้างใน นี่คือเป็นด้านในพระธาตุเพิ่น ที่มาขอพรก็มาได้ มีไฟเครื่อง มีไฟแสงสีได้ มีดอกไม้ นี่แหละมันอยู่ในกัน พระธาตุเพิ่นนะ พระธาตุบ้านเต่างอยนะ ด้านใน ด้านใน ด้านในพระธาตุบ้านเต่างอย ข้าอนุทินว่าจอมาให้เบิ่งเรื่องพระธาตุบ้านเต่างอยคักเลย ชัดงาม สร้างเป็นโบสถ์ครับ หันทางนี้เป็นโบสถ์ โบสถ์บ้านเต่างอยนะ หันเป็นมีศาลา ศาลาห้องโถง ระฆังมีครบหลายๆ ด้าน ทางนี้เป็นพญานาค นี่เป็นพญานาค พญานาคสีทอง มาทางนี้เป็นรูปปั้น รูปปั้นพระ พระยืน พระประธานพร นี่ละวัดบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยนะนี่ ทิวทัศน์สวยงามเลย สุดท้ายมาเบิ่งเพื่อพญาครุฑบ้านเต่างอย มีจึ่งขึ่งนี่แหละคือพญาครุฑ